สุดยอดเลยคนหล่อเนี่ย
เอาลูกพี่
ฮะ
ยามใดสิมีเมีย
โอ้คำถามเนี่ยสุดยอดดีๆว่ะ เฮ็ดงานอยู่ป่านนี้ยังบ่มีเมียนำเขาอยู่
แม่น
ต่อสู้ครับป่านนี้ไหม
ขนาดยังบ่มีเมียนะ
โอ้รถก็บ่มีบ้านก็บ่มี ขับรถก็บ่เป็น
มีแต่เงินเก็บ
เอ้ 25 สตางค์ในบัญชี
โอ้ยมีเงินเป็นล้านเจ้า ถ่อมตัว ใครไม่รู้นะครับคนนี้มีเงินเป็นล้านนะครับ
ลากกีบ
ทำตัวติดดิน
เอ้ สู้ไปน้องสู้ไป
แม่น
เพื่อครอบครัวและตัวเรา
แต่
คนจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่
แม่นแต่ยามใดสิมีเมียแล้วนะ
<laughs> นี่แหละมักประโยคนี้นะน้องเอ้ยชิเดีย เชฟนิยมนี่ สุดยอดเลยเชฟนิยม
อยู่ด้วยกันมา8-9 ปีแล้วเมียไม่มีเลย
เชฟนิยมครับพี่ต้น <laughs>
ครับพี่
นะ
อยู่ด้วยกันมา8-9 ปีเมียไม่มีเลย
จังว่าโอ้ยอยู่จนผมหงอกแล้ว สนามบินก่อนเปิดอีกต่างหากเนาะ ปีนี้ปีที่17งวดนี้มันสิบ่1771บ่1 กรกฎาคม
ถูก พี่เตถูกหวยบ่อยนะ
นี่
พี่หลีเจ้าถูกหวยดูอีหลี
เออ โอ้จังว่าน้องคำบอกคำบนน่ะน้องเออนั่นดูแน่บ่
แม่นคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
แม่นบ่
แม่น
แน่นอนเนาะ
แน่นอน
เออ
ญี่ปุ่นจะเปิดแล้ว เอาให้ใช้เดียวได้วันเนี่ย